ช่วง intro สนับสนุนโดย Being สดชื่นและมีประโยชน์
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับตั้มซ่ากับรายการ GarageBrands รายการใหม่นะครับที่เปิดโอกาสให้น้องๆ นักดนตรีหน้าใหม่ไฟแรง ได้เล่นดนตรีในสไตล์ของคุณและนำมา show off กันรายการนี้กับ GarageBands นะครับ วันนี้จะเป็นวงไหนมาจากมหาวิทยาลัยไหนและสไตล์ไหน ตามตั้มซ่าไปเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ตั้มซ่าอยู่กับวง
เอ็ม ซี Band
เอาเลยฮะเชิญแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่าครับ
อ่าผมเอ็มครับกีตาร์ครับผม
ครับ
แบทครับกีตาร์โปร่งครับ
ครับ
ปอนครับนักร้องครับผม
เบลครับตีกลองครับ
ครับ
เบสครับกีตาร์ไฟฟ้าครับ
นู่น
ครบแล้วครับครบแล้ว
เหลือครับเหลือเหลือ
ครับเอ่อกล้องครับเบสครับ
พูดถึงแนวแนวเพลงของ เอ็ม ซี Band ดีกว่าครับ
ครับ
เป็นแนวเพลงไหน
ป๊อปร็อกครับ
ป๊อปร็อก
อ่า
ป๊อปร็อกนี่คือในแนวของ เอ็ม ซี Band นิยามของ เอ็ม ซี Band คืออะไรครับ
นิยามของ เอ็ม ซี Band อี เอ็ม ซี Band
Yeah.
คือจะประมาณจะทำเพลง จะเน้นไปในเรื่องของทำเพลงนะฮะ
เพลง
ให้ออกมาในรูปแบบของให้กำลังใจ
กำลังใจ
นะครับหรือมิตรภาพซะส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีเพลงแบบอกหัก
ครับ อ๋อ
อะไรซะอย่างนี้ซะเท่าไหร่จะเป็นเพลงที่ค่อนข้างที่จะเน้นไปทางโน้มน้าวให้
ให้กำลังใจ
ให้รักกัน
ที่ผ่านมาเคยประกวดที่ไหนมาบ้างไหมครับ
อ่ารู้สึกว่าจะมีหนึ่งรายการ
หนึ่งรายการ
Canon U League สองพันแปด นะฮะล่าสุด
ครับผม ล่าสุดเลยได้รางวัลตกรอบแรก
อย่าเพิ่งตกรอบแรกสิเดี๋ยวว่างั้นก็ไม่ถูกเราอยู่ไหน
ระบบ
เข้าวงสุดท้าย
หกวงสุดท้าย
หกวงสุดท้าย โอ้ยตบมือให้ตัวเองหน่อย สุดยอดไปเลย วง เอ็ม ซี Band มารวมตัวได้ยังไงครับ
รวมตัวกันได้ยังไงต้องเริ่มต้นที่ผมก่อนละกันนะครับ พอดีที่ศูนย์ Media Center ศูนย์
ครับ
Media Center นี่
คืออะไรครับศูนย์
ก็
Media Center
เนี่ยผมจะอธิบายให้ฟัง
อ่าโอเคอยากฟังครับ
คือมันเป็นมันเป็นลักษณะเหมือนคล้ายๆ เป็นสถานที่ปฏิบัติการให้นักศึกษาในมหาวิทยาลัยศรีปทุมของเราเนี่ยนะฮะเข้าไปฝึกปฏิบัติงานเป็นห้องแลบใช้งานจริง ๆ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการทำงานจริง
อ๋อ
ในนั้นนะฮะแล้วพอดีผมก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
อ๋อ
แล้วบังเอิญวันนั้นเป็นวันที่ทางศูนย์เนี่ยเปิดรับออดิชั่นนักดนตรี
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเห็นน้องๆไปออดิชั่นกัน
อืม
ทีนี้ก็รู้สึกว่าเขาลงมาบ่นกันจะได้ไหมอะผมไม่มีวงผมอยากเล่นวงผมก็เลยเกิดปิ๊งไอเดียขึ้นมา
ว่า
งั้นเดี๋ยวจัดให้
จัดให้เลย
ก็เลยทำขึ้นมาเฉพาะกิจก็เริ่มต้นที่ผม
อ่า
แล้วก็ไปดึงคนนี้มา
ครับ
อ่า คุณก้อง
ครับ
แล้วไปเอาน้องเบลมา ตอนแรกมีอยู่แค่นี้
อ๋อมีแค่นี้สามคน
ไม่มีนักร้องนำครับ
ตอนแรกก็จะมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้
ก็เล่นอย่างเดียวเลยไม่มีใครร้อง
ไม่มีใครร้องครับก็งูปลาปลา
ได้เลย ก็ไม่เป็นวงอ่ะ
ก็ไม่ยังไม่เป็นวงเสร็จแล้วก็หาสมาชิกมาเสริมทัพ
อ่า ครับ
ให้แข็งขึ้นก็คือเริ่มต้นที่น้องคนนี้ก่อน
ครับผม
นะครับ เข้ามาแล้วก็ตามมา พี่เบส
โอเค
แล้วก็ล่าสุดได้นักร้องมาครับ ไม่ค่อยสำคัญเลยเอามาสุดท้าย
เพลงที่จะมาเล่นให้เราฟังในวันนี้ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
ชื่อเพลงเวลาไม่สามารถครับ
ใครแต่งครับเพลงนี้
ผมแต่งครับ
เนื้อหาเนื้อหาเป็นยังไงครับ
เนื้อหาก็จะพูดถึงมิตรภาพของคำว่าเพื่อนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนานๆ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นอยู่ในรั้วของมหาลัย
ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับที่ผูกพันกันแล้ววันหนึ่งที่เราจบกันไปเนี่ยเราก็จะต้องแยกย้ายกันจากออกไป แต่ว่า
ใจเย็นนะพี่ใจเย็น
แต่ว่ามันมีอยู่ว่า
ว่า
เราจะไม่ทิ้งกัน เราจะไม่ลืมกัน แม้เวลาเนี่ยจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนไปทำในทางที่ไหนก็ตามก็แล้ว แต่ทำให้เราแยกจากกันเตือแต่ว่ามิตรภาพของเราก็ยังคงอยู่ต่อไป เพลงนี้จริงๆมีคอนเซปต์คือว่าได้ไอเดียมาจากทางอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ เพราะว่าวันที่รับปริญญาของมหาวิทยาลัยศรีปทุม
ครับ
ตั้งใจอยากจะมีเพลงหนึ่งเป็นของขวัญให้กับรุ่นพี่ที่รับปริญญาไปแล้ว MC Band ก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นของขวัญให้กับพี่ๆที่รับปริญญา
เอาเลยฮะแล้วตอนนี้เรารู้จักกับวง MC Band เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะรวมไปถึงประวัติของวงด้วยนะฮะโอ้โหเป็นมิตรภาพที่ดียิ่งเลยนะฮะและสำหรับซิงเกิลใหม่ของวงนี้นะครับเวลาไม่สามารถนะครับจะลึกซึ้งกินใจแค่ไหนช่วงหน้ากลับมากับรายการ GarageBands ครับ